เพื่อนๆครับ อันนี้จะเป็น ห้องสุดท้ายของพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นห้องที่ค่อนข้างที่ต้องสำรวมนิดนึงนะครับ ห้องนี้จะเรียกว่าห้องเป็นห้อง ดินแดนแห่งธรรมนะครับ ก็จะมีประวัติความเป็นมาของเกจิอาจารย์นะครับ ของ จังหวัดสกลนครเลยจริง ๆนะครับ ผม เพราะ จังหวัดสกลนครนี่ถือว่าเป็นเมือง แห่งพุทธธรรมจริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่ นะครับ มีพระอาจารย์นะครับ ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ปฏิบัติ จริง ๆ เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะนะครับ เยอะมากที่สุดนะครับผม ตอนนี้ผมจะขอ นะครับสำรวมนิดนึงนะครับ ผมเดี๋ยวจะถ่าย นะครับบรรยากาศในนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็มากับแม่ผมเหมือนเดิมครับ มาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น พระอาจารย์เทศเทศลังสีนะครับ ซึ่งเรารู้จักกันในนามหลวงปู่เทศเทศลังสีนะครับผม เป็นรูปหล่อเหมือนของ นะครับ ท่านจริงๆนะครับ ส่วน นะครับ พระอาจารย์ท่านต่อไปนะครับ พระอาจารย์หลุยจันทสาโรนะครับ ครับวัดป่าสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ท่านต่อไปนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ ผมวัดป่าอุดมสมพรอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้เพื่อนๆถือว่าโชคดีมากนะครับ ที่ได้ชมวิดีโอนี้นะครับ ส่วนพระอาจารย์นะครับ ท่านต่อ ท่านต่อไปครับ พระอาจารย์สิมพุทธาจาโรนะครับ วัดป่าสันติสังฆาสังฆารามนะครับอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งประวัติละเอียดนะฮะอยากให้เพื่อนๆลองได้มาชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วยตัวเองนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์ภูพาน อำเภออำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ พระอาจารย์ท่านต่อไปครับพระอาจารย์ นะครับ มหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ ก็คือหลวงหลวงตามหาบัวของเรานี่เองนะครับ จริงๆแล้ว หลวงตามหาบัวนะเป็นลูกศิษย์ผู้สืบทอดปฏิปทานของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ ก็ถือว่าเป็นหลวงศิษย์ของหลวงปู่มั่นนะครับ ส่วนพระอาจารย์ท่านต่อไปพระอาจารย์วันนะครับ อุตตโมนะครับ วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครนะครับ ครับ พระอาจารย์ท่านต่อไปครับพระอาจารย์ผ่านปัญญาปทีโปนครับ วัดป่าปทีปปุญญารามอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ ส่วนที่เห็น อยู่เบื้องหน้าท่านผู้ชมนี้นะครับ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับพระปรมาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระนะครับวัดป่าสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ โชคดีมากๆนะครับ ที่ทุกท่านได้ ได้เห็นวิดีโอนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอัฐบริขารพระสงฆ์สายวัดป่าจริงๆนะครับ